สวัสดีครับ สวัสดีครับเนาะก็ พัทรนกุลบุตรนะครับเนาะก็หลายๆคนนะครับคงรู้จักแล้วก็เคสนี้น่าจะเขาเรียกอะไรนะคุ้นเคยจริงไม่จริงครับเนาะวันนี้นะครับวันนี้นะใครเป็นหัวใจตีบบ้างยกมือ โชคดีตบมือให้กับตัวเองเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนกับที่อาชีบอกนะครับว่าอย่ารอให้หัวใจตีบก่อนแล้วค่อยมากินจริงไม่จริงครับ นะเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับนี่แหละครับ ส่วนหนึ่งก็เหมือนที่ พิธีกรบอกนั่นแหละครับสาเหตุที่มาจากนี้ก็คือสาเหตุมาจาก กระเป๋าตีบกระเป๋าตีบตันก่อนนะครับเนาะคนเราถ้าเครียดมีปัญหาไหมครับ นะครับ อดีตที่ผ่านมานะครับก็คือ เป็นนักขายมา 20 ปีขายไปขายมาจนหัวใจตีบดีไม่ดีครับ ดีครับแต่ว่าดียกมือครับแต่ว่าดียกมือนะครับนะ แต่ถามว่าทั้งนี้และทั้งนั้นโชคดีไหมครับที่หัวใจตีบ แต่โชคดีสำหรับผมนะครับแต่สำหรับคนอื่นผมไม่แน่ใจเพราะอะไรครับอาจจะถ้าหัวใจไม่ตีบอาจจะไม่ได้เจอไม่ได้มาเจอบริษัท Happy MBM จริงไหมครับ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อผมอย่ารอให้หัวใจตีบนะครับ เนาะเนี่ยครับ ก่อนที่จะมาเจอหน้าตาดีไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้หน้าตาดีแบบนี้นะครับ วันนั้นนะครับ อดีตที่ผ่านมาก็เป็นนักขายตั้งแต่ขายรถยนต์นะครับ ขายประกันนะครับเนาะมาเป็นผู้บริหารที่บริษัทประกันผมบอกเลยว่าผมลุยงานลุยจริงครับ ลุยไปลุยมาจนหัวใจตีบครับ นะหลังจากหัวใจตีบนะครับโรงพยาบาลยะลาบอกว่า ถ้านะครับถ้าใช้สิทธิ์รักษาโรงพยาบาลต้องรอคิว4 เดือน 4 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งใช้สิทธิ์นะครับบัตร30 บาท เราอุตส่าห์หาตังค์มาตั้งชีวิต ถ้าสมมติเรามาดูแลตัวเองแค่30 บาทคุ้มไม่คุ้มครับ ดูถูกตัวเองไหมครับ หาตังค์มาทั้งชีวิตแต่เวลามาดูแลตัวเองแค่30 บาท ซื้อรถได้เป็นล้านซื้อบ้านได้เป็น4-5 ล้านจริงไม่จริงครับ แต่ว่าเวลามาซื้อให้ตัวเองแค่30 บาท ผมคิดเป็นครับ ผมไม่เอาครับ ก็เลยโทรมาปรึกษาโรงพยาบาลกรุงเทพว่าถ้าผมนะครับจะมา รักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจตีบนะผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ โรงพยาบาลตอบทันทีครับ300,000เยอะไหมครับ 300,000เยอะนะครับ แต่ถามว่าผมพอมีกำลังไหมพอมีครับถามว่าตอนนั้นที่เป็นผู้บริหารก็พอมีเงินเก็บนะครับ ก็มีเงินเก็บแล้วหลังจากนั้น300,000ผมก็นึกว่าเอ๊ะ พี่ชายผมอยู่กรุงเทพมันน่าจะมีตังค์ นะครับ นี่ที่ไปที่มาเลยน่าจะมีตังค์พอโทรไปถามหาพี่ชาย บอกว่าเนี่ยหัวใจตีบต้องรอทำใบพัด ต้องใช้เงินประมาณ300,000พี่ชายได้ยินดังนั้นไม่คิดไม่ สงสัยพี่ชายไปเจอยาผีบอกวัดใหม่ อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับเพราะเราไม่เคยได้ยินว่ามะเร็งหายหัวใจตีบหายจริงไม่จริงครับ ก็พี่ชายขยันขยอขยันขยอตอนนั้นเขาจัดงานที่เดอะไพรีสอร์ท2 วัน 1 คืนเชื่อไหมครับวันนั้นผมโชคดี ที่พี่ชายตีตั๋วเครื่องบินให้ ถ้าให้ไปรถไฟชั้น3คิดว่าผมไปไหม ไม่ไปจริงไหมครับแต่โชคดีได้ไปเครื่องบินก็เลยไปดูพอไปถึงนะครับลงเสร็จลงเครื่องเสร็จ ผมก็นั่ง แกก็มารับที่สนามบินเสร็จก็ไปถึงก็บอกถ้ามึงไม่ใช่กูมึงไปนั่งหน้าเลย ผมก็ไปเพื่อจับผิดไง พอไปถึงคนแรกที่ขึ้นไปแชร์ประสบการณ์บนเวทีที่กินแล้วหายเขาเป็นหัวใจตีบพอดีเลย นะครับเป็นหัวใจตีบเขาบอกว่าเขาเนี่ย นะครับมีคนไปชวนนะครับมีคนไปชวนคุยก็เหมือนกับเราเนี่ยไม่เชื่อพอไม่เชื่อก็ขอเบอร์โทรไว้พอขอเบอร์โทรไว้อยู่มาประมาณ4 เดือนหัวใจตีบจริง พอหัวใจตีบเขาสามีก็พาไปโรงพยาบาลพอพาไปโรงพยาบาลนะครับหมอก็ต้องให้รอคิวเพราะหมอก็ต้องทำคิวที่นัดก่อน พอทำไปพอรอหมอไปรอหมอมานะครับ ก็ทาง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเคสที่เขาคุยวันนั้นนะครับตบมือให้กับอาจารย์ออสเลย นะครับตบมือให้อาจารย์ออสเลย อาจารย์ออสบอกว่าไม่เกินครึ่งไม่เกินครึ่งชั่วโมงผมถึงโรงพยาบาลอาจารย์ออสก็เอา ที่เป็นแคปซูลก็ถอดที่เป็นเม็ดก็บดบดบดแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลกรอกให้กินพอกรอกให้กินประมาณ20 นาทีก็เริ่มหายใจคล่องขึ้นหายใจคล่องขึ้น หลังจากนั้น พอหายใจคล่องขึ้นก็เลยกวักมือสามีให้ไปบอกหมอว่าขอกลับไปรอดูอาการก่อน หมอให้กลับไหมครับ หมอให้กลับอยู่แล้วครับเพราะคนไข้เต็มโรงพยาบาล กลับไปเขาบอกว่า ยาที่หมอให้เนี่ยนะหมอให้ยาละลายลิ่มเลือดอะไรเนี่ยเขาไม่กินเลยแม้แต่เม็ดเดียวกลับไปอัดพอลิตินอย่างเดียวเลย เชื่อไหมครับประมาณ3 เดือน พอ3 เดือนได้ที่คิวที่หมอนัดให้ว่าถ้าสมมติว่าเป็นฉุกเฉินมาได้เลยแล้วก็ถ้าดีขึ้นก็3 เดือนให้มา CT scan ดูปรากฏว่านะครับตอนเขาไปถึงเขาให้กลืนสีตอนเช้านะครับพอตอนเช้าพยาบาลมาบอกว่ากลับบ้านได้เลยค่ะไม่มีตีบแม้แต่เส้นเดียว ผมก็เลยนึกในใจว่าของจริงแล้วไม่ใช่ยาผีบอกแล้วนะครับแล้วก็ เคสต่อไปนะครับมาจากผมจำได้เลยมาจากลำปางเป็นเจ้าของเหมืองแร่ แกบอกว่าแกรักษาหมดมารักษาหมดทั้งในประเทศต่างประเทศหมดมา14 ล้าน ถ้าเราเนี่ยคิดว่าไม่ถึงล้านก็ไปแล้วจริงไม่จริงครับ ไอ้นู้นตั้ง14 ล้าน ถามป้ามาที่นี่ป้ามาทำอะไรป้าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยป้ากินในตินนี้ป้าหายวันนี้ป้าชวนคนมาฟังโอเคลุงมาที่นี่ลุงมาทำอะไรลุงเป็นเบาหวานมา20 ปีกินยาจะตายหาแล้วมีแต่ทรุดกับทรง วันนี้เพื่อนลุงเอาพอลิตินไปให้กินวันนี้ความดันลุงลดเบาหวานคุณ เบาหวานลุงปกติ ลุงชวนคน มาฟังโอเคพอวันที่สองเขาบรรยายเรื่องแผนการตลาดผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกวันนี้ถ้าใครเป็น VIP นึกในใจบริษัทนี้ขายรถทัวร์ด้วยเหรอ ได้ยินว่าคำว่า VIP นึกว่าเฮ้ยบริษัทนี้เขาขายรถทัวร์ นะครับก็เลยเขาบอกวันนี้ถ้าใครตัดสินใจปิด VIP นะครับจาก 12,000 PV นะครับจะได้แลกซื้อจากราคาตอนนั้นนะครับจากราคา 1,000 บาทเหลือ300 บาทได้25กระปุก เลยตัดสินใจบอกพี่ชายไหนลองคิดดูที่ถ้าเป็นเงินเท่าไหร่ จำแม่นเลยทั้งแลกซื้อทั้งค่าสมัคร 68,200 บาท 68,200 บาทผมนึกในใจว่า 68,200 บาทกับ 300,000 มันต่างกันไหมครับ เพราะผมบอกแล้วผมเป็นคนฉลาดคิดนี่ 300,000 กับ 68,200 มันต่างกันก็เลยบอกพี่ชายว่าจัดการให้เลย พอจัดการให้เลยก็กลับมานะครับกลับมากิน เดือนแรกนะครับโอ้ อกมันจะพังมันอึดอัดแน่นไปหมดก็เลยโทรไปถามอาจารย์นอตว่านี่คืออาการยังไงอาจารย์บอกพี่นนท์ กินน้ำอุ่นเยอะๆน้ำอุ่นเยอะๆก็เลยจัดกิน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 หลังจากนั้นพอชุดที่สองเริ่มดีขึ้นดีขึ้นหลังจากชุดที่สามนะครับดีขึ้นจากเนี่ยหน้าบ้านสวนฝันเมืองนะครับวิ่งรอบสวนฝันเมืองได้เลยนะครับพอเกือบหมดชุดที่ห้า โรงพยาบาลส่งมาทำไปพักโรงพยาบาลใต้คิวส่งมาทำไปพักโรงพยาบาลเส้นใหญ่ก็มาครับมาถึงห้อยคืนสี่เหมือนกันนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนตอนเช้าพยาบาลบอกว่าคุณพัฒนนท์กลับบ้านได้เลยค่ะไม่มีตีบแม้แต่เส้นเดียว นะครับ หลังจากนั้นคิดว่าในเมื่อผลิตภัณฑ์มันดีอย่างนี้นะครับต้องตอบแทนบุญคุณให้กับบริษัทครับ จากยะลาสู่จังหวัดสุราษฎร์เลยครับ ผมเชื่อว่าถ้าผมบอกคนยะลาก็เชื่อผมไหม นะครับผมคิดว่าถ้าไปโกหกคนสุราษฎร์ก็น่าจะเชื่ออยู่ ก็เลยไปปักหลักอยู่ที่สุราษฎร์ครับ ไปเจอกับดีเจนกน้อยคู่หูคนแรกไปบ้านดีเจนกน้อยก็บ้านอยู่บนเขาครับ ตอนนั้นดีเจนกน้อยก็บ้านอยู่บนเขาเวลาไปครั้งหนึ่งฝนตกเนี่ยถ้าภาษาบ้านเราก็ต้องหาตอกหมากอุดหลังคากันนะครับ โอ้เคสแต่ละเคสนะครับเป็นน้ำมันพลึก ติดเตียงนะครับกินไม่ถึง20วันยกแขนได้เริ่มพูดได้ กระดูกทับเส้นนอนมาเป็นปีๆกิน20วันลุกขึ้นไปวัดได้นึกในใจว่า มันชัดเจนแล้วแหละ หลังจากนั้นก็ลุยครับลุยกันนะครับ แรกๆบอกได้เลยว่าไปลุยกันนะครับ จนว่าทีมงานเติบโตนะครับหลังจากนั้นนะครับขยายไปสป.ลาวหลังจากนั้นนะครับมีเพื่อนนะครับที่เป็นอิสลามอยู่ที่บ้านเสร็จครับพอดีภรรยานะครับภรรยาของ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซีย เดินถ้าไม่ประคองเดินอยู่แบบนี้รักษามาเป็น 2-3 ปีหาสาเหตุไม่เจอ วันนั้นเพื่อนผม เป็น กำนันอยู่ที่บันนังสตานะครับก็บอกหมอนุ่มช่วยไปดูหน่อยเผื่อเขาหายถ้าเขาหายเราได้ไปลุยกันนะครับ ก็ตกลงผมแปลภาษาเรียบร้อยรถผมนะครับขับเข้าไปมาเลเซียเลยครับไปถึงเชื่อไหมครับนะแต่ตอนผมบอกเลยว่าผมเติบโตด้วยตรงนั้นแหละครับ ผมเติบโตด้วยเครื่องประเมินสุขภาพไปประเมินให้เจอสภาวะหลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัวจัดให้3ชุดกินชุดที่2ครับเชื่อไหมครับเดินสบายสบายเลยครับ นะครับหลังจากนั้นมั่นใจเรื่องผลิตภัณฑ์ลุยอย่างเดียวเลยครับ นะครับลุยไม่เคยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามุ่งหน้าอย่างเดียวจนย่างเข้าปีนี้ปีที่ 10นะครับปีที่10เห็นไหมครับ จากหน้าตาแบบนี้กับหน้าตาแบบนี้คิดว่าหน้าตาไหนดีกว่าครับ เห็นไหมครับ มันแตกต่างกันเยอะไหมครับ พอหน้าตาดีแล้วได้ตังค์สุดยอดไหมครับ นี่ครับที่บอกว่าจากถุงลมตีบตันกลายเป็นถุงลมโป่งพองใครอยากได้ไหนครับ
ถุงเงินถุงเงิน
ถุงเงินโป่งพองนะครับแล้ว จากหน้าตาขี้เละขี้เหร่แล้วก็หน้าตาดีดีดี
หล่อหล่อ
เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เรามั่นใจว่านะครับบริษัทดีนะครับผลิตภัณฑ์ดีนะครับรายได้ดีนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวฟรีเอาไม่เอาครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้มั่นใจนะครับว่าแฮปปี้เปรมครบทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากผู้ชายใครอยากหน้าตาดียกมือส่งเสียง
เย้
ผู้หญิงใครอยากสวยยกมือส่งเสียง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายขอให้ได้หน้าตาดีนะครับเนาะแล้วก็ขอให้ได้สุขภาพดีเช่นกันครับสำหรับวันนี้ก็โอเคครับสวัสดีครับ
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพก็อยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ยคิดถึงบางโพ